สรุปงาน Apple Far Out ใน 3 นาที ใช่ครับงาน Apple Far Out เมื่อคืนท่านได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะ ซึ่งเขาเปิดงานด้วยเจ๊ทีมคุกเหมือนเดิม
อืม
แต่ประทานโทษเขาเปิดตัวด้วยอันนี้ก่อน <laughs> นี่คือ Apple Watch Series 8 ครับ นะเขาเพิ่มนะฮะ Always on Display นะครับ เวลาที่คุณล็อกหน้าจอหรือว่าคุณไม่ได้มองนาฬิกา มันก็จะขึ้นอะไรไว้ให้ก่อนที่คุณจะปลดล็อกหน้าจอว่ามีนาฬิกานะครับ มีเวลาบอกเวลาตรวจจับอะไรนู่นนี่นั่นมีเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีนะฮะกันน้ำกันฝุ่น นะฮะกันตกกันชน มีเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
นะฮะ นี่แล้วก็มีเรียกฉุกเฉินได้ด้วย มีเรียกฉุกเฉินได้ด้วย นะฮะก็มีการ tracking ตรวจจับการนอนหลับ อะไรว่ากันไปตรวจจับการเต้นของหัวใจนะครับได้หมดที่ปุ่มไม่ประโยมนะก็มี นะฮะนี่คือตัวเครื่องด้านในฮะเขาเพิ่มเซ็นเซอร์ไว้นะฮะมีตรวจจับอุณหภูมิด้วยนี่คือเข้ามาใหม่ฮะตรวจจับอุณหภูมิ แล้วก็มีนะฮะตรวจจับว่าตกไข่หรือยังนะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ <laughs> แล้วก็มี แล้วก็มีหลายอันนี่เขาภูมิใจนำเสนอมากกันชนนะครับกันชน
อืม
นี่ แบตเตอรี่36 ชั่วโมงครับและมี low power mode ด้วยแล้วก็มี universal roaming นะครับมี True Move H อยู่ในนั้นเห็นเปล่า
เย็ดเข้
ปะ
เอส
นะครับสนนราคาเอ้ยอย่าเพิ่งบอกไป SE ก่อน SE ก่อน SE นะครับเหมือนกับเอาเมื่อกี้แหละฮะเพียงแต่ว่า จะเร็วขึ้นหน่อยแล้วก็มีระบบ Factory Setup นะครับ แล้วก็นี่ตัวใหม่ครับ Apple Watch Ultra
อืม
หน้าจอใหญ่นะครับแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นนะฮะกันแบบพิเศษแบตเตอรี่ยาวนาน36 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มี โหมดที่ทำให้อยู่นานถึง60 ชั่วโมง แล้วก็รองรับ GPS ที่ ไกลกว่าเดิม
อืม
นี่กันน้ำระดับ EN 123 กับ19ครับเป็นการทดสอบนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ นี่ฮะ ราคาของ Apple Watch นะครับจะอยู่ที่
$799
ใช่เริ่มต้นนะฮะซีรีส์8 15,900 SE 9,900 และ Apple Watch Ultra 31,900 บาท
ครับผม อ่ะ ในขณะเดียวกัน เอ๊ะ
เดี๋ยว
AirPods AirPods ล่ะ
ใช่ AirPods
3 นาทีไม่พอจริงๆฮะ
นี่
<laughs>
อ้าวโอเค Apple Watch จบได้3 นาที
เข้าใน3 นาทีเออ
อ้าว อีกสักครู่มาดูกันต่อว่า AirPods Pro เป็นยังไงครับ อ่ะ สรุปงาน Apple Far Out ใน3 นาทีขา2
อ๋อ
ฮะ
ซองที่สองอืม
ลอง2 AirPods Pro ครับเขามีชิปใหม่ที่เขาเรียกว่า X2
S2
เป็น CPU เสียงนะคะของเขาตัวใหม่ขึ้นมาแทนที่ H1 นะครับ <laughs> นี่แล้วก็มีลำโพงที่ใหญ่กว่าเดิมทำให้คุณจะได้เสียงที่หนักแน่นและกังวานมากกว่าเดิม แล้วก็มี Spatial Audio ครับที่ทำให้คุณ ได้รู้ซึ้งนะฮะในทุกอนูของเสียงนะครับ
อืม
โดยการตรวจจับเสียงโดยการตรวจจับหูของเราว่า เรามันน่าจะมีเสียงออกทางไหนบ้าง แล้วก็มี Active Noise Cancellation ครับเมื่ออยู่กลางแจ้งอะไรก็ว่ากันไปคุณก็จะไม่ได้ยินข้างนอกคุณได้ยินแต่เพลงอย่างเดียว
อืม
แล้วก็มี Adaptive Transparency นะครับถ้าคุณอยากฟังเสียงภายนอกคุณก็เปิดมาได้
ครับ
แล้วก็มีการถูๆอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดปรับเพิ่มระดับเสียงว่ากันไป
อืม
นะฮะแล้วก็ตัวเคสนะครับมีลำโพงนะฮะแจ้งเตือนอ้าวเอ้ยฉันอยู่นี่นะอะไรอย่างนี้แล้วคุณสามารถ
ฉันอยู่นี่
ชาร์จกับที่ชาร์จเดียวกับ Apple Watch ของคุณได้เลย <laughs>
นะไม่ใช่ไปอยู่อีกตามอีกจากอีกประเทศหนึ่งนะฮะ
อันนั้นก็เหี้ยเกินนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าราคาป่ะ iPhone
iPhone นะครับมีให้เลือก2ขนาดนะฮะiPhone 14 ธรรมดานะฮะ 6.1 นิ้วและ Plus นะฮะ 6.7 นิ้วนะหน้าจอของ iPhone นะฮะ iPhone 14 เนี่ยยังคงเป็น OLED เหมือนเดิมนะฮะความสว่าง 1,200 นิตนะฮะ กระจกแบบ Ceramic Shield นะฮะประสิทธิภาพจะใช้ A15 Bionic แบบ 5 core นะฮะ GPU 6 core CPU และ 16 Neural Engine นะฮะและมี ISP นะฮะใหม่ที่ทำให้ประมวลผลภาพได้ดีมากขึ้นนะฮะ กล้อง 12 ล้านพิกเซลนะฮะ f 1.5 นะฮะทำให้เก็บรายละเอียดสีได้ดีมากขึ้นถ่ายภาพกลางคืนได้ดี 49% นะกล้องตัวที่2นะเป็นเลนส์มุมกว้างนะยังคงไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะ กล้องหน้านะฮะความละเอียดนะฮะ12 ล้านพิกเซล f 1.9 พร้อมกับ Auto Focus นะมีการติดตั้ง Photonic Engine นะทำให้การถ่ายภาพกลางคืนได้ดีขึ้น 2 ถึง 2.5 เท่า นะวิดีโอยังถ่ายและได้เท่าเดิมนะจะมีฟีเจอร์ Action Mode นะทำให้การถ่ายภาพเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ย ไปวิ่งไปนิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะเชื่อมต่อ 5G โอเครับรอง eSIM นะฮะ ได้หลากหลายเบอร์ นะครับมีฟีเจอร์ Cash Detection นะทำงานร่วมกับ Apple Watch นะฟีเจอร์การติดต่อดาวเทียมนะในพื้นที่ไม่มีสัญญาณก็มานะฮะแต่จะมีการตอบคำถาม นะ นะครับ ราคาอยู่ที่ $799 นะ ขาย 16 กันยายนนี้
นะครับ ราคา
นะ ส่วน 14 Plus
ไท
14 Plus
ยเริ่มต้น 32,900 บาท ส่วน 14 Plus 37,900 บาท ส่วน AirPods Pro เริ่มต้นที่ 8,990 บาท
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาตอนที่ 3 ครับ อ้าว iPhone
iPhone 14 Pro นะ iPhone 14 Pro Max นะ ตัวเครื่องมีสีม่วง สีใหม่ก็คือสีม่วงนะ Deep Purple นะDeep Purple นะ
Deep Purple
Silver Silver Graphic Graffiti นะ Gold วัสดุข้างในเป็นแบบเดิมนะ คือ Stainless Steel นะตานกไม่ใช่ ติ่งด้านบนนะฮะเล็กเซนเซอร์นะฮะภาพรวม เล็กลงที่เรียกว่า Dynamic Island นะฮะรองรับการขยายตามการใช้งาน เช่น การเชื่อมต่อหูฟัง AirPods ปิดเสียง ขยายหน้าจอเวลาเล่นเพลง เวลารับสาย และยังมีการย้ายตำแหน่งนะคลื่นเล็กลงนะฮะและยังรองรับโปรแกรมอื่นๆในอนาคตด้วย แถมยังแสดงแยกได้บางโปรแกรมนะฮะ หน้าจอ iPhone 4 มีขนาด 6.1 นิ้วนะ และ Pro Max นะ 6.7 นิ้วนะ ความสว่างหน้าจอ 2,000 นิตนะ ถือว่าสว่างมากขึ้นเมื่ออยู่กลางแจ้งนะฮะ รองรับ Always on Display นะ แสดงผลหน้าจอได้แม้ว่าปิดหน้าจอแถมยังใช้ Wallpaper ปกติได้ นะ มาพร้อมกับชิป Apple A16 Bionic นะ เคลมว่าแรงขึ้นกว่า A13 มากขึ้น 40% และเป็นแบบ 2 คอแรงและ 4 คอแบบประหยัดนะครับ แต่มีการใช้นะ 2 คอแรงกินไฟน้อยลง 20% นะที่ Neural Engine นะที่มากขึ้นมีชิป Display Engine นะ ISP นะใหม่สอดรับ กับกล้องของ iPhone ใหม่หมด จะมาพร้อมกับ ตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะ ขึ้นเลนส์นะ 7 ชิ้นนะ และมีระบบกันสั่นเวอร์ชัน2 และเก็บรายละเอียดที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะ และรวมเซ็นเซอร์ได้เมื่อแสงน้อย และเก็บแสงน้อยได้ดี 2 เท่า เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro กล้อง telephoto นะฮะ ซูม <laughs> ซูมได้ 2 เท่านะและเก็บรายละเอียดได้
ซูมได้ 2เท่า
และเก็บรายละเอียดได้ขึ้นในที่แสงน้อยนะ ultra wide นะ ความละเอียด 12 ล้านนะพิกเซลเขาบอกว่ากล้องจะถ่ายภาพใกล้ได้ดีมากขึ้นนะ LED นะแฟลชนะใหม่ มีการปรับรายละเอียดที่มากขึ้น วิดีโอมีการเพิ่ม Action Mode นะ Cinematic Mode 4K นะ 4K นะ Resolution Dolby Vision ที่ทำงานไวขึ้นนะครับผม
สนนราคา
สนนละโอ้โห
สนนราคา 14 Pro เริ่มต้น
เดี๋ยวนะ
41,900 และ 14 Pro Max 44,900 ส่วนรุ่นแพงสุด เนอะ iPhone 14 Pro Max
42,000ครับ
iPhone 14 Pro Max 1 T 66,900
64,000มีทอน
14,000อะไรเรา 67,000
โอ้67,000 67,000มีทอน
โอ้ยถ้าจะบ้าตายไม่เคยเห็น iPhone ราคาขนาดนี้มาก่อนในโลกใบนี้ <chuckles>
ใช่ที่อ่ะ
เออ
วันนี้กิน3ซองนะฮะ
3 ซองจุกๆไปเลยจ้าไปแล้วบ๊ายบาย <chuckles>
บ๊ายบาย โซเดียมขึ้นแล้ว